กราบคารวะ ท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะ เจริญธรรมครุทุกท่านค่ะ แล้วก็ เจริญธรรม เพื่อนๆนักศึกษาค่ะ ได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะชัดเจนค่ะ
ก็ วันที่อยากจะมาส่ง ที่ตั้งศีลว่าจะกินข้าวมื้อเดียวอะค่ะ มีวันหนึ่ง พอไป นวดให้ เพื่อนที่สุโขทัยเสร็จแล้วเขาให้ข้าวเม่ามาเขาบอกว่าอันเนี้ยมันทำข้าวพองได้นะ เราก็ เขาก็สอนวิธีทำเราก็ลองทำมั่งเราลองทำเสร็จเช้านั้นนะคะ หยิบข้าวพองเลย หยิบใส่ปาก แล้วก็ทำนั่นทำนี่ไปรดน้ำผักตามอะไรก็หยิบข้าวพองกินไปเรื่อยนะคะ เสร็จแล้ว ก็มาหุงข้าว <laughs> ที่จะกินมื้อจริงๆอ่ะ ช่วง 4-5 โมงแล้วอ่ะ เสร็จแล้วพอเพื่อนโทรเข้ามา เฮ้ยให้พาไปนั่นไปนี่หน่อยเอาอีกแล้วแล้วก็บอกเดี๋ยวรอก่อนนะเรากำลังหุงข้าวให้เราหุงข้าวเสร็จก่อนเฮ้ยไม่ต้องหุง มากินกับเราเลยบอกไม่ได้หรอกเดี๋ยวเราทำของเราไปกินเองคน เสร็จแล้วพอไปหาเพื่อนเสร็จ เขาจะไปที่หมายของเขาก็พาเขาตะเวนไปหาแต่มันไม่ได้ที่ของเขาสักที จนเขาต้องกลับมาที่บ้านของเขากว่าเขาที่จะกลับมาบ้านของเขาอะค่ะ2 โมง 3 โมงไปแล้วอะเลยเวลาอาหารของเราไปแล้วแต่ เราก็นั่งกิน พอนั่งกินข้าวของเราไปอะ ขณะที่นั่งกินนะคะ มันไปกัดโคนลิ้นเราอะ ฟันไปกัดโคนลิ้นเราเรา ก็เอ้ยมันกัดได้ยังไงโคนลิ้น ก็เลยแสดงว่าเราเนี่ยผิดศีลแล้วล่ะ ก็เลย ก็เลย เลื่อยไปเลย แล้ว หลังจากนั้นเราก็รู้สึกเจ็บ ที่โคนลิ้น แล้วก็ลองกัดดูเอ๊ะมันกัดได้ยังไงก็ลองดูว่ามันจะกัดได้ไหม มันกัดไม่ได้อ่ะ แล้วมันกัดไม่ได้ยังไงอะตอนที่เราเคี้ยวอะค่ะแล้วก็งง แสดงว่าเขาเตือนเราแล้ว ก็ เลยสมน้ำหน้าตัวเองอะ สมน้ำหน้าทำผิดศีลเองอะ <laughs> ก็แสดงว่าเขาไม่อยากให้เรากินแล้วล่ะ <laughs> ก็เลยตอนนั้นหลังจากวันนั้นก็กินได้น้อยลง นะคะก็ แล้วก็มีอีกเรื่องนึงค่ะซึ่งตอนเนี้ย ที่ตรวจวัดตัวเองอ่ะก็คือมันทำใจได้ง่ายขึ้นนะคะก็คือ เมื่อไม่กี่วันค่ะ 2-3 วันนี้แหละ หลานชาย กลับจากทำงานเสร็จแล้วไม่ได้แวะบ้าน เขาไปแวะบ้านเพื่อนเขา เสร็จแล้วเพื่อนที่เขาสนิทกันเนี่ยปกติเขาจะมาส่งกันที่บ้านของหลานนะคะ แล้วก็วันนั้นอ่ะ ไอ้เพื่อนสนิทของเขาเนี่ย น้ำมันรถหมด ก็เลยไม่ได้มาส่งเขา แต่แล้วก็อีกคนนึงที่ไปอยู่ ไปเที่ยวหากันอ่ะ เขาอาสาที่จะมาส่ง เสร็จแล้วไม่ไปส่งหลานที่บ้าน ก็พาเตลิดไปเลย แล้วกลายเป็นว่าเด็กคนนั้นอ่ะ เขามียาเสพติดอยู่ ในกระเป๋าเขา แล้วก็ เอาหลานเนี่ยพกติด รถไปด้วย แล้วก็ไอ้หลานชายเราก็มันก็มีกระเป๋าสะพายใช่ไหมไอ้นั่นมันไม่มีกระเป๋าสะพาย เสร็จแล้ว มันขายให้เขาเสร็จแล้วมันก็ฝากแบงค์นั้นไว้ที่หลานชาย เสร็จแล้วพอเขาออกมาเจอเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแบงค์นั้นอ่ะ เป็นอีกคนหนึ่งอ่ะล่อที่จะซื้อกับเขา ล่อที่จะซื้อเด็กกับเด็กคนนี้ พอคืนนั้น ลูกสาวโทรมาให้แม่ออกไปด้วย เรา ก็นึกฉุนว่าทำไมหลานเราเป็นอย่างนี้ แล้วก็ พอออกไปอะค่ะ แล้ววันนั้นเรายังไม่รู้เรื่องอะไรเลยว่าเพราะเหตุอะไรมันถึงเป็นอย่างนี้ เราก็คิดเราก็บอกว่าลูกสาวว่าปล่อยไปเลยอย่าไปเอาออกมา พอวันรุ่งขึ้น ลูกสาวเขาไปจัดการไปเคลียร์ก็คือเขาได้เข้าไปคุยกับลูกเขาแล้ว ตำรวจวันนั้นอ่ะเขาไม่ให้คนอื่นเข้าไปด้วยนะเขาก็ให้แม่เด็กเข้าไปคนเดียว เราก็เลยไม่ได้เข้าไปเสร็จแล้ว เขาก็เลย พอวันรุ่งขึ้นแม่เขาไปประกันออกมา ก็เลยได้เข้า แล้วก็ยังไม่ได้คุยกับหลานชายนะคะ ก็เข้าไปหาบ้านที่ หลานชายเข้าไปคุ้นเคยแล้วก็เข้าไปถาม ยายของเขา ยายคนนั้นบอกว่า ไอ้เจ้านี่มันหลานชายเราเนี่ยไม่ได้ อะไรพวกนี้มันไม่ได้ทำแต่ว่าไอ้คนที่ มันพาอาสาพาไปส่งบ้านน่ะมันทำ แล้วเด็กคนนี้เป็นนิสัยคนที่นิสัยไม่ดีมันเป็นคนลักเล็กขโมยน้อยแล้วมันก็ทำเรื่องพวกนี้เสร็จแล้ว เรารู้สึกผิดเลยอะค่ะ เรารู้สึกผิดว่าเรายังไม่รู้เรื่อง แต่เราไปโทษว่าหลานเราทำสิ่งเหล่านี้ ก็เลยมีความรู้สึกว่าโอ้โหถ้าวันนั้น ถ้าลูกสาวเราไม่เอาเขาออกมาเนี่ย เราคงรู้สึกผิดไปตลอดนะคะแล้วก็ คืนนั้น ตอนที่เขาโดนนะคะ คือปกติแล้วนะเราจะเป็นคนคิดมากเลย จะเป็นคนคิด แบบสลตะ นะคะจะ คือเรื่องมันนิดเดียวเราก็จะต้องวนเวียนอยู่กับตรงนั้นนะคะแต่พอเรา มาเจอตรงนี้ รู้ว่าคือมันคงจะเป็นวิบากของเขา เขาคงจะเคยทำมาตรงนี้ ก็เราก็เลย ทำใจได้ ก็พอคิดว่ามันเป็นวิบากของเขาก็เลยนอนหลับได้ปกติก็เลย เกิด อุเบกขาได้ทันทีอะค่ะก็เลย เราก็นึกย้อนหลังถ้าเราไม่ใช่ตอนนี้นะคะ เราคงจะคิดแบบ หัวแทบจะระเบิดอะนะคะก็เลย แล้ว พอคิดได้ตรงนี้ก็คือถ้ามันเป็นวิบากของเขาแล้วก็พอเขา พอแม่เขาบอกว่ากำลังจะไปประกันออกมาเราก็คิดว่า ถ้ามันเป็นวิบากเขามีวิบากดีเขาก็จะต้องได้ออก แต่ถ้าเขาเคยได้ทำอะไรที่มันไม่นั่นมาเขาก็คงจะต้องอยู่ตรงนั้น เสร็จแล้ว เขาก็รอดพ้นนะคะก็เลยคิดว่าแสดงว่ามัน ก็คงจะเป็นวิบากดีของเขาอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ ตรงนี้ก็คือมัน เป็นสิ่งที่ดีมากๆค่ะที่ได้เข้ามาพบกับแพทย์วิถีธรรมนะคะแล้วก็ได้เข้ามาปฏิบัติกับอาจารย์ซึ่งเราได้รู้ถึง วิบากกรรมของแต่ละคนนะคะ ค่ะทำให้จิตเราได้ไวถึง วิบากกรรมของแต่ละคนแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราในแต่ละครั้งอะค่ะ ค่ะก็ขอ ส่งการบ้านแค่นี้ค่ะ เป็นค่ะ
เชิญพี่เมย์ค่ะ
ค่ะก็ อนุโมทนากับคุณวสานะคะ ก็รู้สึกว่าก็ได้เชื่อชัดเรื่องกรรมเนาะได้มากขึ้นมากขึ้นตามลำดับ แล้วก็ รู้สึกว่าจิตเรามันเท่าทันเนาะเท่าทันกิเลสเนาะทำให้เราเนี่ยมัน พอเราเท่าทันกิเลสเนี่ยมันทำให้ทุกข์เราน้อยลง ถ้าเราไม่เท่าทันเราก็จะทุกข์แล้วเราก็จะหาทางออก จากทุกข์เนี่ยลำบากนะคะดูแล้วก็อนุโมทนาบุญแล้วก็คิดว่าอวสาก็คงจะหาทางออกได้ไม่ยากเพราะว่ารู้เท่าทันทั้งกิเลสก็จิตไวแล้วก็คือสามารถเห็นแล้วก็สามารถกำจัดได้เร็วมากชื่นชมนะคะวันมาวันนี้ก็ไปแล้วนะคะอนุโมทนาบุญค่ะ
พี่โสภา
อันดาขอโคโฮสด้วยนะคะเนี่ย
ค่ะ พี่โสภามีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะไม่มีค่ะก็ขอ อนุโมทนากับคุณวสาด้วยค่ะ
ค่ะนะคะ ก็ถือว่าได้นำประยุกต์ใช้ความรู้จากอาจารย์หมอเขียวได้ดีมากเลยนะคะมีการเปรียบเทียบนะคะว่าเมื่อก่อนต้องเป็นแบบนี้ตอนนี้เป็นแบบนี้แล้วนะคะอันนี้แหละค่ะที่จะทำให้เราชัดเจนในเรื่องของวิธีการปฏิบัตินะคะจะทำให้เราเมื่อเกิดเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยเราก็จะ สั้นลงไปเรื่อยๆนะคะในการที่วนเวียนอยู่กับความคิดในการวิตกวิจารณ์ค่ะแล้วก็สิ่งที่ได้ชัดก็คือเรื่องเชื่อชัดเรื่องกรรมเพราะฉะนั้นในเรื่องของความวิตกกังวลกับหลานเนี่ยน้อยนะคะถึงกับนอนหลับได้เลยนะคะอีกเรื่องนึงที่อาก็ ทำได้ชัดดีนะคะก็คือเรื่องของเห็นแล้วว่าเรามีส่วนในการที่เพ่งโทษหลานพอเกิดเหตุการณ์ปุ๊บซึ่งเมื่อเรารู้ตรงนี้ค่ะครั้งถัดไปเนี่ยเราก็จะระมัดระวังยิ่งขึ้นค่ะแล้วมันก็จะไวยิ่งขึ้นค่ะอนุโมทนานะคะกับการแบ่งปันสภาวะธรรมในวันนี้ค่ะผลที่ได้รับจริงนะคะจากผู้ที่ปฏิบัตินะคะทุกคนก็สามารถทำเช่นนี้ได้นะคะเราก็นับหนึ่งวันนี้ละค่ะนะคะไปเรื่อยๆค่ะตอนนี้พี่นิดหน่อยค่ะเชิญค่ะพี่นิดหน่อยค่ะ
อนุโมทนากับอวสาค่ะ ก็เป็นท่านสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ได้มาส่งการบ้านที่เป็นประโยชน์นะคะสำหรับตนเองและก็ผู้อื่นนะคะ ในวันนี้นะคะเราเริ่มตั้งแต่